มีใครเคยสังเกตไหมว่าหลังจากที่เราทำศัลยกรรมจมูกมาซ้ำๆหลายๆครั้งแล้วเนี่ยรูจมูกเราเล็กลงทั้งๆที่เราไม่ได้ตัดปีกจมูกเลยนะคะ อันนี้เกิดได้จาก แผลเป็นจากการกรีดมันหดรัดตัวค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยแผลเป็นเนี่ยมันจะเกิดเอฟเฟกต์การหดรัดตัวหลังจากที่มีการผ่าตัดประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 6 เดือน แผลเนี่ยก็จะค่อยๆหดเข้าเรื่อยๆค่ะ ซึ่งคนที่ผ่าตัดบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยมันก็จะหดจนกระทั่งรูจมูกเราอะเล็กตีบหายใจไม่สะดวกได้ หมอแนะนำให้ป้องกันดีกว่าการแก้ไขก็คือหลังจากที่เราตัดไหมแล้วเนี่ยหมอจะให้ใส่ตัวถ่างรูจมูกแบบนี้นะคะ ใส่ไว้เลย ป้องกันไม่ให้แผลเป็นหด ซึ่งสำคัญในคนที่มีความเสี่ยงที่รูจมูกจะตีบเล็กอยู่แล้ว ก็คือคนที่เคยตัดปีกจมูกมาก่อน แล้วก็คนที่รูจมูกตีบเล็กมาประมาณนึงแล้วนะคะ ก็ใส่ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าการแก้ไขมันยากมากนะคะ